ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่อง Workman Channel @อัศวิน วันนี้ก็มารับชมแนวทางหลักสิบล่างของสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2565 นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นสูตรหลักสิบล่าง ซึ่งพี่เท่งมาวันนี้ ก็มาด้วยน้ำเสียงอันไพเราะเสียงหล่ออะเฮ้ยอะเฮ้ยท่านผู้ชมคงจะแปลกใจว่าทำไมหนูนุ้ยไม่มาคลิปนี้ เพราะว่าหนูนุ้ยเขาติดธุระต้องไปจัดส่งผู้คนไปยังดาวอังคาร ก็เลยส่งผมพี่เท่งมารับหน้าที่แทน ซึ่งก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับคำเตือน ทางช่องของเราเป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิง ตัวเลขเป็นเพียงผลคำนวณตามหลักสถิติความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ ก็มารับชมแนวทางสูตรตัวเลขของเราได้นะครับ ก็มีหลายหลายสูตรที่ให้ท่านผู้ชมได้เลือกรับชม ท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ก็สามารถกดติดตามช่อง Workman Channel @อัศวินได้นะครับ หรือว่าใครที่ติดตามแล้วก็สามารถรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ก็ด้วยการกดติดตามกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื่องจาก YouTube ก็อาจจะลดการมองเห็นในคลิปวิดีโอต่างๆนะครับ ถ้าไม่กดติดตามและกดรูปกระดิ่งไว้นะครับสำหรับตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็มีดังนี้นะครับ ก็ขยับขึ้นลงเพื่อให้ท่านผู้ชมมองเห็นชัดๆนะครับ ก็เป็นไปตามนี้ที่ได้จดบันทึกมาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้ก็คือเพจทางไทยรัฐนะครับ ก็มีเลขหน้าหนึ่งครั้ง หน้าครั้งที่หนึ่งหน้าครั้งที่สองหรือว่าท้ายครั้งหนึ่งท้ายครั้งที่สองก็เป็นสถิติที่ถูกต้องตามที่ตัวเลขออกจริงนะครับ ซึ่งนักคำนวณหลายๆท่าน ก็เอามาจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือก็ทำให้อาจจะออกสลับกันได้นะครับ อย่างเช่น หน้าครั้งที่หนึ่งกับหน้าครั้งที่สองก็ออกสลับกันไปอย่างนี้นะครับ ตัวเลขเมื่อเอามาคำนวณก็อาจจะผิดพลาดไปนะครับ สำหรับสูตรหลักสิบล่างก็จะมี4ตัวเลขดังนี้ นะครับ ก็จะ ทำไว้เพื่อให้ท่านผู้ชมดูว่ามีหลักสิบล่างเลขอะไรบ้างนะครับ เพื่อนำไปลุ้นรางวัล ซึ่ง ก็จะให้แอดอัศวินมาวงกลมไว้นะครับ ว่าตำแหน่งไหนบ้างที่เข้าไปตามสูตรนะครับ อัศวินอยู่ไหนอยู่หรือเปล่าอัศวิน เร็วๆน้อย มาจด สถิติตัวเลข ในสูตรนี้หน่อยสูตรหลักสิบล่าง4ตัวเลข เพื่อให้ท่านผู้ชม ได้นำไปลุ้นรางวัลในวันที่16กันยายน65ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ตามนี้นะครับจากสถิติ สูตรตัวเลขมา เท่าที่ทำได้ก็ นับตั้งแต่คำนวณล่าสุดนะครับก็เข้า5งวด แล้วนะครับก็มาเริ่มเลยนะครับแอดอัศวินวงไว้นะครับ วงไว้ที่เลข6นะครับ2ตัวล่างออก6 1ครับมาหลัก10คือเลข6ก็เข้าไปนะครับ ท่านผู้ชมสูตรนี้ก็มีที่มาที่ไปนะครับก็จะเฉลยสูตร ในช่วงท้ายคลิปวิดีโอนะครับก็ สามารถฟังน้ำเสียงอันหล่อๆของพี่เท่งได้นะครับ อัศวินงวดที่2ออกอะไร ออก620 405 2ตัวล่างออก53ไม่ใช่ครับมันต้องเลข5นะครับอ๋อ เลข4วงผิดนะครับนี่ครับเลข5ออก53นะครับไม่ใช่เลข4นะครับ ออก53ก็วงที่เลข5นะครับแอดอัศวินอาจจะเบอร์นะครับ ก็เนื่องจากแอดอัศวินนี้ เป็นคนชอบปลูกต้นไม้นะครับก็ไม่ค่อยสนใจในเรื่องเลขเท่าไหร่นะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบปลูกแต่ต้นไม้ ตอนนี้ต้นไม้คงเต็มที่นาแล้วนะครับปลูกอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้นะครับ เอาหลักสิบล่างเข้าเลข1นะครับ ออก14ก็มาหลักสิบล่างคือเลข1นะครับ ก็สูตรนี้ก็ยังเดินดีต่อเนื่องนะครับก็ขอให้มาอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ กองสลากก็พยายามอย่าเอาเลขหนีจากนี้นะครับเพื่อให้ สมาชิกในช่อง YouTube แอดอัศวินได้มีโชคมีลาภบ้างนะครับ ก็ขอร้องให้ออก ตามนี้นะครับหลักสิบล่าง นะครับ ตรงนี้หลักสิบล่างออก42นะครับก็มาเลข4หลักสิบล่างนะครับ ก็เข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ สูตรตัวเลขก็มีที่มาที่ไปนะครับ มาจากตำแหน่งที่คิดค้นขึ้นมานะครับ หลักสิบล่างทำได้เลข8ก็ออก83นะครับก็เข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ แอดอัศวินขยับกระดาษมาหน่อยได้ไหม รู้สึกว่าจะชิดจอทางด้านขวามากเกินไปแล้วนะ นะท่านผู้ชมก็คงจะมองเห็นนะ พี่เท่งก็พยายามหลบออกจาก ตัวเลขที่จดไว้นะแต่ว่าก็คงจะมีช่องว่างที่ ท่านผู้ชมคงจะมองเห็นนั่นแหละเพราะว่าก็มีช่วงจังหวะ ที่เห็นตัวเลขได้นะ แอดอัศวินอยู่หรือเปล่าเนี่ยขยับกระดาษมาหน่อยเร็ว เข้าไปแล้วรู้สึกว่าจะชิดมุมขวาเกินไปนะ ขยับมาตรงกลางหน่อย ท่านผู้ชมจะได้เห็นตัวเลข ก็มือพี่เท่งก็เป็นอย่างนี้นะครับก็อาจจะบังไปบ้างก็คงไม่ว่ากันนะครับ วันที่16กันยายนก็ได้เลขนี้นะครับก็มีเลข2เลข1เลข0เลข9นะครับก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับสูตรนี้ ก็เป็นที่น่าพอใจ ก็เป็นการ จดตัวเลขนะครับของสูตรหลักสิบล่างนะครับ เมื่อกี้พี่เท่งก็ พักเหนื่อยนะครับก็อาจจะมีเสียงที่ ไม่ได้บรรยายนะครับ ขอคาดการณ์ว่าตัวเลขน่าจะมาตามนี้แหละ นะครับก็ มารับชมสูตรการคำนวณนะครับว่า ตัวเลขมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ ก็จะใช้หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะครับบวกรวมกันนะครับ ตามที่ขีดเส้นนะครับ ก็มี9บวก2บวก9ก็เท่ากับ20นะครับ20ลงท้ายด้วย0นะครับก็คือ0นะครับตำแหน่งแรก แล้วก็หลักหน่วยบนก็คือออก3 3 2หลักหน่วยบนก็คือเลข2นะครับ เอา0บวก2ก็เท่ากับ2นะครับ จากนั้นก็ บวกด้วยเลข9คงที่นะครับ ก็จะลดแต้มลงไปนะครับนับง่ายๆนะครับ ก็จะเป็น2 1 0 9นะครับ เป็นหลัก10ล่างนะครับ ท่านผู้ชมก็คงจะทราบสูตรที่มาที่ไปแล้วนะครับ ก็สามารถ นำไปคิดย้อนหลังได้นะครับว่าเข้ามากี่ครั้งนะครับซึ่งก็ พี่เท่งก็เอามาแค่5งวดนะครับที่เข้าติดต่อกันนะครับก็คำนวณย้อนหลังเพียงเท่านี้นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าจะมาตามนี้หรือไม่นะครับตัวเลขก็เป็นเพียงผลคำนวณ ตามหลักสถิติที่ตัวเลขเดินทางมาอย่างนี้นะครับ ก็มีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนนะครับ ก็สามารถพิสูจน์ความจริงได้นะครับ ก็มารับ ชมรับฟังคำเตือนช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ทางช่อง Workman Channel แอดอัศวินนั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิง ตัวเลขเป็นเพียงผลคำนวณตามหลักสถิติความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ นี่นะครับสถิติหวยรัฐบาลที่ทำออกมานะครับ ตามจดบันทึกไว้นะครับ เพื่อในการคำนวณตัวเลขในงวดถัดไปก็จะเอามาคำนวณตามนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นสถิติที่น่าเชื่อถือนะครับ เพราะว่าตัวเลขก็เป็นไปตามที่ออกรางวัลครับ ก็สามารถกดติดตามตามรูปภาพนะครับ กดติดตามกดทั้งหมดนะครับ ก็จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ถูกหวยในงวดวันที่ 16 กันยายนนี้กันทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ ทุกๆคน